จนผมทำบั๊กแบบใหม่ในเกมนี้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง เราไม่ได้ขยับตุ่มอะไรตรงนี้นะ มันไปเองมันไปเอง ไปเองโอ้ บังคับยากอะ นี่ผมบังคับแบบไม่ได้เดินนะ เนี่ยผมบังคับแค่เลี้ยวเฉยนะ ดูดิเร็วมากเร็วมาก เร็วมากโอ้ ดู ไม่ได้บังคับครับ ผมไม่ได้บังคับดูดิ ไปไกลมากโอ้ยอยู่เหี้ยเหี้ยเหี้ย เกือบจะตกแล้วเกือบจะตกแล้ว โอ้บังคับยากว่ะ โอ้ เล่นสเก็ตเลยเนี่ย ผมทำบักท่าไหนวะ ลืมละลืมมิตีละ หยุดไม่ได้โอ้ หยุดไม่ได้ แต่เลี้ยวได้อย่างเดียว ว่าแต่ถ้าเราทำท่าอื่นต้อง แบบนึงนะ ท่าอื่น ยกมือ หายบั๊กวะ โอเคหายบั๊ก หายบั๊กแล้วโอเค กรีดเราทำยังไงบ้าง เอาลงก่อน ไม่แบบว่า อ๋อนี่ไง เป็นแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยกูว่าละ เพราะเป็นท่านั่งอันนี้แน่ หยุดโอเคหยุดละ เราพิมพ์อะไรก็ได้ใช่ไหม เกี่ยวกับต้นไม้เปล่า น่าจะใช่ละเดี๋ยวลองทำดูนะ กระโดดขึ้น ใช่ป่ะไม่แน่ใจ ลอง ทำเลย ดูป้าย เขียนอะไรก็ได้ ก็ลงมา ก็ดูสม ใช่เลย เราทำบั๊กแบบนี้เอง เก็ตแล้วเก็ตแล้ว แจ๋วว่ะแจ๋ว แจ๋วเลย เอาไว้แค่นี้เนี่ยถ้าใครสนใจอยากมาเล่นแบบนี้ก็ มาเล่นได้นะ เกมเนี้ยโอ้หยุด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 ก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจะ โอเคไว้แค่นี้แหละโอเค